สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ธัญญ่า อาร์สยาม ชีวิตตกอับ เหลือเงินติดบัญชีเพียง ห้าร้อย บาท ธัญญ่า อาร์สยาม ซึ่งได้มาเปิดใจผ่านรายการต้มยำอมรินทร์ระบุว่า เคยโดนทำของใส่และงานหายหมด จนเหลือเงินแค่ ห้าร้อย บาท แต่เธอก็ผ่านมาได้ เพราะการนั่งกรรมฐาน ซึ่งมีช่วงหนึ่งของรายการที่พิธีกรได้ถามว่า ช่วงงานเป็นศูนย์มีเงินติดบัญชีอยู่เพียง ห้าร้อย บาท หนูใช้ชีวิตยังไงกับเงิน ห้าร้อย ซึ่งธัญญาก็ได้บอกว่าเรามีไข่ มีอะไรหลายๆอย่างที่มันพอเหลืออยู่บ้าง หนูเป็นคนกินง่าย อยู่ง่ายอยู่แล้ว ไม่ต้องไปกินข้าวร้านอาหารหรือแบบอะไรหรูๆ ก็อยู่ได้ ซึ่งตอนที่มีเงินเหลืออยู่แค่ ห้าร้อย บาท หนูไม่ได้บอกใคร หนูก็อธิษฐานจิตขอให้หนูรอดนะ ขอให้มีเงินส่งบ้านต่อ ขอให้มีงานเข้ามา เสร็จปุ๊บอยู่ๆรีวิวสินค้าก็เข้ามา แล้วก็ฟื้นตัวหนึ่งเดือนหลังโควิด ก็คือฟื้นตัวเลย ซึ่งพิธีกรยังได้ถามต่อว่า คิดดีทำดีขนาดนี้แต่ยังโดนทำของใส่ มีอะไรที่ทำให้เราคิดว่าเราโดนทำคุณไสยใส่ไหม ซึ่งธัญญาก็ได้บอกว่าย้อนไปเมื่อสามปีที่แล้วไปหาพระ แล้วพระบอกว่าหนูโดนของ เอาน้ำมันมะพร้าว เอาอะไรให้กิน เพื่อขับออก พออีกสามสิบนาทีหนูก็อ้วกออกมาเป็นเลือด แล้วก็เป็นดำๆขาวๆ คือสิ่งที่กินไปไม่ออก แต่ออกเป็นสีดำกับสีขาว แล้วก็มือหงิกปากเบี้ยวกรี๊ด หนูไม่รู้ตัวเลยอยู่กับแม่สองคน เพราะว่านั่งรถกลับจากวัดแล้วอยู่บนรถแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงเลยตอนนั้น แม่ต้องตั้งสติ เพราะว่าหนูถีบรถแล้วก็มือหงิก สามปีที่แล้วเราเหมือนเออไม่ค่อยคุยกับใคร แล้วก็ไม่ค่อยสนใจใครเลย จนพอมันออกมา เราก็รู้สึกว่าทำไมเราจำอะไรไม่ได้ว่าที่ผ่านมาเราทำอะไรบ้าง อาทิตย์ที่แล้วเราทำอะไรคือมันจะจำไม่ได้เลย ตอนนี้ก็กลับมาสดใสเหมือนเดิมแล้วค่ะ